สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีตุลหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีตุลในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนค่ะถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างการทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อกันได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan เลยนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ดวงรายปีของชาวราศีตุลนะคะไพ่ตรงกลางของคุณนะคะ Energy โดยรวมนะคะ เป็น Nine of Wands ค่ะ ตัวของ Page of Wands นะคะ The Star ค่ะ Ace of Cups ค่ะ Four of Pentacles ค่ะ The Tower Eight of Cups Four of Cups นะคะ Queen of Swords และใบสุดท้ายของคุณนะคะ เป็น Nine of Wands ค่ะ ปีนี้ตามมองว่าเป็นปีที่ชาวราศีตุลนะคะ จะมีโอกาสในการก้าวหน้าก้าวกระโดดค่ะ อะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตนะคะ และจะเลือกไปในสิ่งที่เหมาะสมสำหรับ passion ของตัวเองค่ะ มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ มีโอกาสที่ชีวิตนะคะ จะไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีความหวังครั้งใหม่ก้าวหน้าเกิดขึ้นขึ้นมาได้นะคะสำหรับชาวราศีตุลค่ะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการ move on ค่ะ Eight of Cups ขึ้นมาเนี่ยบางคนเนี่ยค่ะในเรื่องของการงานเนี่ยเป็นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการย้ายถิ่นฐานนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเป็นการหาโอกาสใหม่ๆ หรือย้ายสายอาชีพเลยก็ได้ค่ะใน Eight of Cups อะค่ะ บางคนไปทำงานต่างประเทศนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเอาสินค้าต่างประเทศต่างๆมาขายก็ได้ค่ะ Four of Cups ขึ้นมานะคะ มีโอกาสเข้ามาหยิบยื่นให้กับคุณนะคะ แต่ว่าคุณนะคะอาจจะต้องเลือกนิดนึงนะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลในปีนี้ค่ะ Four of Cups เป็นการปฏิเสธ แต่บางคนก็แบบเอ้ยมีคนเอางานมาให้แล้วจะปฏิเสธหรอ บางคนมันเป็นสิ่งจำเป็นนะอย่างเช่นคนที่ทำงานแล้วแบบเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่ใช่สำหรับเรา เราสามารถปฏิเสธได้นะคะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ ถ้าใครที่ทำแบบธุรกิจที่เป็นฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เป็นธุรกิจส่วนตัวค่ะ อะไรที่มันไม่เหมาะสมกับเรา เราเราแบบเหมือนกับเราต้องเลือกที่จะปฏิเสธไปเนาะ Four of Cups อะค่ะฟรีแลนซ์เนี่ยบางคนเนี่ยจริงๆเราต้อง เวลาของเราเป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบจำกัดเนาะ คืออะไรที่มันไม่เหมาะสมสำหรับเรา หรือว่าคิดว่าเอาไปต่อยอดอะไรไม่ได้ค่ะ บางทีต้องเลือกปฏิเสธบางงานเพื่อจะรับงานแล้วก็ออกมาในแบบที่มีคุณภาพได้นะคะ Queen of Swords ขึ้นมาค่ะ ตัวคุณเนี่ยมีศักยภาพที่เพียงพอ และเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเอง ชาวราศีตุลนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณมงลงได้ มีโอกาสก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะ มีโอกาสที่คุณจะมีเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ แต่สิ่งที่เราเห็นนะคะ Queen of Swords มันเป็นความ ความเติบโตในลักษณะของการเป็นคนตรงๆ สิ่งที่เอ่อ Queen of Swords เนี่ยเป็นเรื่องดีในเรื่องงานในการตัดสินใจนะคะ แต่บางครั้งบางทีต้องระวังเรื่องคำพูดของเรา เพราะว่าคำพูดของเราอาจจะไปบาดใจคนอื่นได้นะคะ Tower ขึ้นมานะคะมันบ่งบอกว่าบางคนอาจจะแบบว่าหมดความอดทนหรือบางคนเนี่ยบางทีอาจจะเจอแบบอยู่ดีลูกน้องเดินออกไปเลย บางทีอะค่ะคำพูดของเรามันทำให้แบบว่าเรื่องบางเรื่องมันพังได้ฉะนั้นต้องระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นิดนึงนะคะ Tower ที่ขึ้นมาค่ะบางคนเนี่ย ถ้าปรับไปในทิศทางที่ที่ดีเนาะมันอะไรที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตค่ะแต่ว่า ต้องบอกไว้ก่อนว่า Tower Moment เนี่ยเป็นจังหวะที่เวลาที่เราเจอเรื่องนี้อะค่ะมันทำให้เรารู้สึกตกใจนะคะบางคนนะคะอาจจะตกงาน บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการที่เอ่อเหมือนกิจการยกเอ่อเลิกกิจการต่างๆไปหรือมีเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มันไปแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวแต่ถ้าดูดีๆนะคะ Tower เนี่ยมันแปลว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่เมื่อมันอะไรที่มันไม่ใช่ล้มลงไปค่ะมันจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ในในในชีวิตของเรานะคะแล้วก็ Nine of Wands ขึ้นมาค่ะคุณต้องเชื่อในศักยภาพของตัวเองแล้ววิ่งตาม passion ของตัวเองเนาะ Nine of Wands นะคะมันบ่งบอกถึงการเป็นอัศวินบ่งบอกถึงการที่เราค่ะเติบโตไปอีกระดับหนึ่งนะคะมีโอกาสในการที่ เราอะค่ะจะวิ่งตาม passion ของเรานะคะและทำให้เราอะค่ะเหมือนแบบไปในทิศทางที่ถูกต้องแต่คิดว่าอะไรที่ไม่ใช่อะออกไปปุ๊บอะค่ะจะทำให้คุณอะมีไอเดียความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆนะคะแล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะถ้าอะไรที่ไม่ใช่ออกไปปุ๊บคุณตอนเริ่มต้นคุณเองอาจจะมีความรู้สึกถึงความไม่มั่นใจอยู่บ้างหรือว่าเอ๊ะมันเป็นทางที่ดีหรือเปล่าแต่อยากบอกว่าหลายๆคนนะคะเวลาที่กิจการมันล้มไปหรือว่าบางคนโดน lay off อะค่ะแต่เจอมาหลายเคสมากๆที่เป็นลักษณะที่ได้เงินจาก lay off เนี่ยไปเริ่มต้นธุรกิจเลยแล้วก็แบบมีความสุขมากขึ้นนะคะได้เห็นสิ่งที่ชาวราศีตุลอาจจะได้เจอนะคะคือการมีทัศนคติที่ดีนะคะ Four of Pentacles ขึ้นมาค่ะมันเป็นลักษณะการทำงานโดยโฟกัสที่ตัวเองในศักยภาพของตัวเองทำในระดับที่ตัวเองรับได้หรือว่าทำตาม passion ของตัวเองอะไรที่เป็นความสามารถของคุณคุณค่อยๆเรียนรู้เติบโตได้นะคะตัวของ Page of Wands นะคะตัวของ The Star แล้วก็ Ace of Cups อะค่ะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะคะใครอยากทำธุรกิจส่วนตัวใครที่อยากจะแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าอยากแบบว่าเอาไปขายของออนไลน์ต่างๆเนาะมันมีโอกาสเกิดขึ้นหรือทำงานหางานใหม่ก็ได้ค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบตาม passion ของเรานะคะ Page of Wands ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราทำมันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่โปรเจกต์ใหม่ว่าเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราค่ะแต่นั่นหมายความว่ามันเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ทำตาม passion ทำความรักของเราเนาะแล้วก็อยากให้เชื่อมั่นในตัวเองมากๆค่ะเพราะว่า Nine of Wands ขึ้นมาเป็นใบสรุปเนี่ยแปลว่าคุณยังมีความลังเลสงสัยอยู่สำหรับชาวราศีตุลนะคะแต่ว่าเชื่อเถอะค่ะว่าอ่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีวันที่เราเจอเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะตกใจเนาะแต่ว่าถ้าเราผ่านพ้นมันไปได้ค่ะโอกาสดีๆกำลังจะหยิบยื่นเข้ามาหาคุณค่ะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะเริ่มต้นจากการที่ปฏิเสธอะไรที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตอะไรที่ toxic หรือว่าเอาจริงๆธุรกิจบางธุรกิจอะค่ะถ้ามันแบบคนที่ทำงานเป็นเอ่อ งานที่เป็นธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะอะไรธุรกิจอะไรที่ไม่ใช่บางทีเราอาจจะต้องเลือกที่จะตัดไปค่ะแต่มันเป็นจังหวะที่แบบเอาเงินตรงเนี้ยไปเริ่มต้นใหม่แล้วก็ลงทุนอะไรต่างๆเนาะก็อยากให้โฟกัสไปที่ลงทุนจากเงินที่เรามี Four of Pentacles เนี่ยเหมือนลงทุนจากสิ่งที่เรามีแล้วก็ค่อยๆขยับขยายไปเรื่อยๆอะค่ะค่อยๆเริ่มต้นไปเนาะในเรื่องของ เอ่อการงานก็ประมาณนี้เนาะถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะคะเราจะต้องตัดสินใจต้องแบบเอ่อเหมือนลงทุนกับสิ่งที่เราเรียนรู้แล้วก็ระวังอ่าค่าใช้จ่ายเรื่องของแบบอะไรที่มาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ Tower เนี่ยแต่เคยเจอหลายครั้งอะค่ะไพ่ไพ่ Tower เนี่ยมันแปลได้ในหลายหลายรูปแบบเนาะมันมีค่าใช้จ่ายที่มาแบบฉับพลันกระทันหันไม่ตั้งตั้งตัวอย่างเช่นที่ไปเจอนะคะคือไฟแบบเหมือนกับเคสไฟไหม้หรือว่าแบบตื่นเช้ามานะคะแล้วแบบอ่าแบตเตอรี่หมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีค่าใช้จ่ายที่เข้ามานะคะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือคุณได้กลับมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอาจจะมีบางคนอาจจะได้เงินจากการชดเชยก็ได้ค่ะแล้วไปลงทุนอะไรใหม่ๆมันจะทำให้ต่อยอดได้แต่มันเป็นอะไรที่ปีนี้คุณยังมีความกังวลนะคะนายกว่าเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วค่ะแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้แต่ว่าอยากให้คุณอยู่บนความหวังนะคะแล้วก็เรียนรู้ในการใช้เงินลงทุนนะคะต่อยอดไปนะคะมันจะโฟกัสไปได้ดีที่สุดค่ะปฏิเสธอะไรที่แบบ ที่แบบอะไรที่มันไม่ใช่ ไม่ตรงกับ passion หรือว่าไม่ตรงกับความรักความชอบของเรานะคะตัดสินใจวางแผนให้ถูกต้องแล้วก็การเงินของคุณมันจะดีขึ้นได้แค่ต้องระวังเรามาดูดวงเรามาดูดวงล่วงหน้าเนาะตัวของ เอ่อเอ่อตัวของ Tower ที่ขึ้นมาค่ะอาจจะมีการพังทลายไปบางอย่างแต่ว่าถ้ามองในมุมอีกมุมหนึ่งค่ะถ้าเราแบบดูดวงล่วงหน้าเนี่ยเราอาจจะลองไปโฟกัสในการมีเงินทำประกันไหมหรือว่าเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินไว้มันมันก็อาจจะทำให้เอ่อผ่อนหนักเป็นเบาได้ในที่สุดนะคะอดออมนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศี ราศีตุลนะคะสำหรับปีนี้ค่ะถัดไปในเรื่องของความรักค่ะ สำหรับคนโสดนะคะเอ่อสิ่งสำคัญเลย ก็คือเป็นโฟกัสที่ตัวเองถามว่ามี energy ของคนที่ เอ่อมีแฟนได้หรือเปล่าแต่ด้วยไฟในนี้มันเป็น general reading เนอะแต่ยังมองว่าด้วยใบ ที่เป็น Page of Wands The Star Ace of Cups อะค่ะมันก็มีรักดีๆเกิดขึ้นได้นะแต่บางทีอะค่ะตัวคุณอะต้อง move on ให้ได้ก่อนหรือว่าเลือกปฏิเสธคนที่ไม่ใช่ออกไปก่อนนะคะแล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมายปลายทางค่ะถ้าเราอะมีเป้าหมายปลายทางความรักคนรักแบบไหนที่เราต้องการจริงๆเราสามารถลุยได้นะคะแต่ด้วยความที่เป็น Tower ขึ้นมาด้วยเนี่ยบางครั้งอะค่ะคนที่ไม่ใช่ก็จะออกไปหรือว่าคุณเองอาจจะเคยพังมาก่อน ก็อย่าลืมที่จะให้โอกาสตัวเองค่ะถ้าคุณยังไม่พร้อมไม่เป็นไรก็รับมิตรภาพดีๆขึ้นได้นะสำหรับคนที่เป็น เอ่อชาวราศีตุลนะคะไม่มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ต้อง move on ให้ได้แค่นั้นเองแล้วก็ตัดสินใจได้เนาะว่าคนรักดีๆแบบไหนที่เราต้องการค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะระวังเรื่องปากเสียงระวังเรื่องของการแบบ โมโหแล้วก็เดินออกจากกันไปนะคะ Tower ขึ้นมาเนี่ยเอ่อคนที่ไม่ใช่ก็จะออกไปจากชีวิตค่ะแต่ในมุมของคนความรักเนี่ยเรารู้สึกว่ามันมาจากความที่งอนกันมันมาจากความที่เหินห่างมันมาจากการที่แบบบังคับอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าในมุมของเนี้ยถ้าเรารู้ว่ามันมีโอกาสที่เราจะโมโหแล้วแบบสะบัดบ๊อบใส่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลิกลากันอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือถ้าเรา เราอยากอยากจะให้ความรักมันไปต่อค่ะต้องมอง passion ของตัวเองอะไรที่ไม่ใช่ Tower เทศกาลที่ดีอะค่ะอะไรที่ไม่ใช่เคลียร์กันไปอาจจะโมโหไปแล้วก็ต้องกลับมาเคลียร์กัน นะคะแต่รู้สึกว่าไปสุดท้ายที่คุณขึ้นอะมันเป็น Nine of Wands ความรักถ้ามันยังมี passion ต่อกันนะคะคุณเองอาจจะระแวง ปีนี้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ไพ่บอกเนาะก็คือแบบ ต้องตัดสินใจอะค่ะต้องเคลียร์ใครที่ไม่ใช่ออกไปก็จริงแต่ว่าถ้าใครเรายังมีความรักต่อกันอะเราต้องเคลียร์เรื่องนั้นให้จบแล้วก็ไม่เอาเรื่องเนี้ยกลับมาพูดใหม่เริ่มต้นกันใหม่ในชีวิตอะก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับคนราศีตุลค่ะ ถัดไปในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของ Tower ที่ขึ้นมาก็ต้องระวังการตกนะคะจากที่สูงไฟไหม้น้ำร้อนลวกต่างๆนะคะอาการปวดหัวไมเกรนนะคะระวังเรื่องของ เอ่อการนั่งที่เดิมนานๆความเครียดวิตกกังวลนะคะลักษณะนี้เกิดขึ้นได้คุณค่ะสิ่งที่เอ่อแนะนำนะคะคือก็อาจจะต้องปรับ balance ของร่างกายทำหนักให้มากขึ้นด้วยนะคะถัดไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองเดือนกันค่ะว่าสิบสองเดือนต่อไปนี้ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องของ สิบสองเดือนต่อไปนะคะเดือนมกราคมนะคะเปิดศักราชมานะคะระวังเอ่อ Five of Wands ขึ้นมาเลย Five of Wands เนี่ยเป็นภาวะที่เอ่อมี passion ไม่ตรงกันค่ะอันนี้อาจจะหมายความถึงทีมที่ไม่เป็นทีมนะคะทีมงานที่ไม่เป็นทีมงานกันหรือบางคนทำงานกับตัวเองก็อาจจะตีตัวเองก็ได้นะการเจอหลายคนที่ทำงานแบบคนเดียวฟรีแลนซ์อะค่ะก็เป็นลักษณะการทะเลาะกับตัวเองนะคะทะเลาะคนละก็ได้แต่มันมาจาก passion ที่ไม่เหมือนกันนะคะถัดไปค่ะตัวของ The World ขึ้นมานะคะเดือนกุมภาพันธ์ค่ะมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะหรือว่า complete ในชีวิต step หนึ่งนะคะถัดไปนะคะเดือนมีนาคมค่ะ Ten of Wands ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกถึงการแบกภาระหรือว่ามีค่อนข้างมีเป็น The แบกในช่วงของเดือนมีนานะคะงานรุ่งรุ่งแรงนะคะแต่ว่ามันก็เหนื่อยมากเหนื่อยมากๆเหมือนกันนะคะเดือนเมษายนนะคะโฟอ่าตัวของ Three of Wands ขึ้นมาค่ะจะมีการวางแผนในระยะไกลนะคะมีการมองหาโอกาสใหม่ๆหรือนะคะมีโอกาสในการเห็น วางแผนหรือว่ามีโอกาสในการขยับขยายไปในไปแบบสาขาหรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบ มองหาโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะตัวของเดือนพฤษภาคมค่ะ Wheel of Fortune นะคะเป็นเดือนแห่งโชคลาภเดือนแห่งความโชคดีนะคะเดือนแห่งการเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะในมุมของเดือนตุลาคมเนี่ยค่ะอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการขยับขยายเปลี่ยนแปลงใครรอคอยรอคอยการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็มีโอกาสได้ในเดือนนี้เหมือนกันนะคะถัดไปนะคะมิถุนายนค่ะ Nine of Wands นะคะแปลว่าช่วงเวลาแห่งการก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะมีโอกาสในการที่แบบลงมือทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักเพื่อไปสู่โอกาสใหม่ๆที่ดีของคุณได้ค่ะถัดไปนะคะตัวของ Five of Swords ค่ะในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะกรกฎาคมเนี่ยต้องระวังไปนิดนึงค่ะ Five of Swords เนี่ยเป็นภาวะที่ ไม่ได้รับความร่วมมือหรือในอีกมุมนึงค่ะคนที่แบบแต่เคยเจอก็คือเป็นลักษณะของการที่คนที่ทำงานประจำเนี่ยคนออกไปแล้วยังไม่มีใครเข้ามาเนาะเหมือนเราต้องแบกภาระคนเดียวแต่ถามว่ามันจะมีภาวะที่ไม่สนไม่แคร์ no สน no care อยู่ฉะนั้นถามว่าทำได้ไหมดาบอยู่ในมือเราเราสามารถ control ทุกอย่างได้ค่ะถึงใครจะทิ้งไปหรือว่าใครจะทำแบบไม่สนใจเราอะไรค่ะแต่ว่าเราสามารถ control ทุกอย่างได้นะคะแต่เหนื่อยนิดนึงเท่านั้นเองนะคะถัดไปค่ะเดือน เดือนเอ่อสิงหานะคะ The Temperance ขึ้นมาเป็นการปรับจูนค่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีใครรอคอยงานใหม่ในนี้มีโอกาสใครรอคอยการเดินทางต่างประเทศมีโอกาสนะคะแล้วก็เป็นการปรับ balance กันอีกทีหนึ่งค่ะอาจจะมีทีมเข้ามาก็ได้นะถ้าดูจากตรงนี้มันถ้าเดือนก่อนมันแบบไม่มีใครเข้ามาแต่เดือนนี้เขาจะปรับดีขึ้นนะคะแล้วก็ถัดไปค่ะเป็นเดือนเอ่อสิงหาแล้วกันยาค่ะจะ Chariot ขึ้นมาเป็นการสำเร็จนะคะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะแต่ความสำเร็จนี้มันไม่ได้มาจากโชคช่วยความสำเร็จของ Chariot อะค่ะเป็นการที่มุ่งมั่นตั้งใจฟันฝ่าอุปสรรคนะคะก็ลุยกันพอสมควรเลยค่ะถัดไปนะคะเดือน ตุลาคมค่ะ King of Swords ขึ้นมานะคะบ่งบอกถึงภาวะที่คุณนะคะจะมีภาวะในการเป็นผู้นำบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะแต่ King of Swords เนี่ยข้อดีคือตัดสินใจดีเฉียบขาดนะคะแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือจะต้องระวังเรื่องของคำพูดหรือว่าการใช้ไม้แข็งมากเกินไปนะคะถัดไปค่ะเดือนพฤศจิกายนจะเป็นเดือนแห่งครอบครัวนะคะเดือนแห่งการแต่งงานเดือนแห่งโอกาสในการแบบทำธุรกิจครอบครัวก็ได้นะคะมีความสุขมากขึ้นค่ะและจบปีด้วยเดือน ธันวาคมนะคะ Three of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีการปรึกษาหารือนะคะอาจจะมีการ present ผลงานหรือว่าแสดงผลงานได้ดีนะคะไปออกแท่นโพเดียมอะไรต่างๆเนี่ยถือว่ามันแบบผลงานมันจะเลิศนะคะแล้วก็จะมีลักษณะการที่แบบหาที่ปรึกษาเรื่องการเงินก็ได้ค่ะหรือว่ามีการแบบ ความรักที่เจอจาก connection หรือว่าคนแนะนำมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดไปนะคะ อันนี้ก็คือ energy ของ สิบสอง เดือนของชาวราศีตุลเนาะ มันก็จะมีจังหวะที่แบบเราอาจจะต้องระวังบ้างนะคะ แล้วก็มีจังหวะที่รู้เรียนรู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันเชื่อว่าในทุก ในชีวิตของคนเราอะค่ะ มีวันที่ขึ้นแล้วก็ลงเสมอเนาะ สิ่งสำคัญนะคะ มันไม่ได้สำคัญว่าดวงเราจะเป็นอย่างไร แต่สำคัญการดูดวงค่ะ คือเราเรียนรู้กันล่วงหน้าเนอะว่ามีแพลนที่แบบอาจจะมีโอกาสที่เป็นอย่างนี้ แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะเตรียมตัว แล้วก็เอ่อเรียนรู้ที่จะแบบใช้ชีวิตให้มีความสุขไปทุกวันนะคะ ถัดไปค่ะ เรื่องของชาวราศีตุลนะคะ ตาลถามให้เพิ่มเติมให้นะคะ ขอคำแนะนำในแต่ละด้านค่ะ เรื่องของการงานนะคะ สิ่งที่ตาลเห็นค่ะ คือคุณจะต้องเลือก จะต้องตัดอะไรที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตค่ะ Four of Cups ขึ้นมาซ้ำเนาะ แล้วก็ Death ขึ้นมานะคะ บางทีเดือนนี้ปีนี้ค่ะ มันเป็นจังหวะที่แบบคุณเองอาจจะค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าอาจจะเหมือนกับ Five of Swords ค่ะ มันเหมือนขาดความร่วมมือปุ๊บ มันเลยทำให้ขาดคนช่วยอะค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ เราทำอะไรแล้วเราทำได้ดี แล้วก็มีความสุขในตัวเอง Four of Pentacles ค่ะ บางทีงานมันอาจจะลดสเกลลงมาก็ได้นะคะ แต่พอเราทำคนเดียวได้อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ดีในที่สุดสำหรับตัวเอง หรือว่าเลือกงานไม่จำเป็นต้องรับงานเยอะ แต่ว่าให้รับงานที่แบบโฟกัส ที่แบบสร้างผลงานสร้างชื่อให้ตัวเองค่ะ ปีนี้ตอนเรารู้สึกว่าสิ่งที่ชาวราศีตุลควรโฟกัสอะค่ะ หนึ่งคือความสุขของตัวเอง ทำแล้วเป็นตัวเอง ทำแล้วมีความสุข สองคือทำแล้วเติบโต ทำแล้วเอ่อเรียนรู้ที่จะแบบเราตัดสินใจได้เองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อ Three of Cups เนี่ยอาจจะลองใช้ connection หรือว่าเพื่อนนะคะ หรือว่าทำด้วย moment ของความสุขอะค่ะ ส่ง energy ของความสุขออกไป การงานของคุณมันถึงจะดี ต้องเลือกที่จะปฏิเสธงานที่ไม่ใช่ ต้องเลือกอะไรที่มีที่มันตัดบางอันบางอันออก หรือว่าถ้าทำธุรกิจหลายอันค่ะ อันที่ไม่ทำกับไรคุณก็ตัดออกได้ ตัวสอดขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ไพ่แนะนำคือ อย่าแบบลังเลสงสัย อย่าแบบ อย่าแบบไปแคร์คนอื่นนะคะ อยากให้โฟกัสที่ตัวเองเยอะๆ แล้วก็ Four Pentacles กลับมา คุยกับตัวเองให้ชัดค่ะ แล้วก็ The Emperor เป็นใบสุดท้ายนะคะ การงานสุดท้ายแล้วอะ Emperor คือตัวคุณนะคะ เป็นเจ้านายของตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่แบบคุมบังเหียนชีวิตของตัวเอง สิ่งที่ไพ่แนะนำคือ โฟกัส ที่ตัวเองให้เยอะ แล้วก็ตัดอะไรที่ไม่ใช่ออก บางทีคนเราค่ะ มันไม่สามารถทำทุกอย่างได้ในเวลาเดียวกัน อะไรที่เราทำได้ดีที่สุด เกิดผลลัพธ์ดีที่สุด ชีวิตเป็นของเรา ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราเลยค่ะ ถัดไปนะคะ เรื่องของการเงิน สิ่งที่ตันเห็นเนาะ คือไพ่การเงินของ ชาวราศีตุลเนี่ยแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่คุณเองอาจจะอยู่ในลักษณะของความรู้สึกขาดแคลนก็ได้ค่ะ King of Pentacles จริงๆเงินก็เข้ามาค่อนข้างเป็นก้อน หรือว่ามีลักษณะของ เอ่อ control เรื่องเงินได้ดี แต่ว่า Five of Five of Pentacles ขึ้นมา คุณเองอาจจะรู้สึกขาดแคลน หรือยังมีความวิตกกังวลหรือลึกๆในใจอะค่ะ ยังรู้สึกว่ายังไม่พอนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำอีกอันหนึ่งนะคะ คือ Queen of Cups ขึ้นมากับ Five of Pentacles คุณเองอาจจะสงสารนะคะบางทีตัวคุณมีพอแล้วแหละ แต่คนรอบข้างหรือว่าสถานการณ์รอบข้างอะคุณอยากจะช่วยเหลือทุกคนเป็นแบบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องบางเรื่องบางทีอะค่ะ เอ็นดูเขาได้ช่วยเหลือเขาได้ เอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดนะคะ เรื่องของการเงินอะจัดระเบียบให้มันแบบเหมือนกับเป็น routine ของตัวเอง แล้วก็มีโอกาสอยากให้ลองต่อยอดหรือว่าลองคิดถึง การค้าการขายการต่อยอดลงทุนชาวราศีตุลดูนะคะ Strength ขึ้นมาค่ะไพ่กำลังบอกว่าคุณสามารถควบคุม control เงินของคุณได้อยู่แล้ว Two of Pentacles อะค่ะเอ่ออยากให้ระวังเรื่องของการหมุนเงินไว้นิดนึงนะคะ เอ็นดูเขาอย่าให้เอ็นเราขาดเนาะคือตารู้สึกว่าไพ่มันออกมาอย่างนี้ บางทีเราให้เขายืมไปอ่ะคนที่มากุ้มใจสุดท้ายแล้วว่ามันกลายเป็นเรา สิ่งสำคัญคือโฟกัสที่เป้าหมายของตัวเองค่ะ แล้วก็ควบคุมการเงินของตัวเองได้จริงๆไม่ควรให้ให้ใครหยิบยืมเงินนะคะสำหรับปีนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ แล้วก็เอ่อพาภาวะให้มันเป็น flow ไม่อย่างนั้นนะคุณจะนอนไม่หลับนะคะแต่มองว่าภาวะให้เป็น flow คือไงให้มีเงินกระแสเงินสดเข้ามาอยู่เสมออย่าให้พอเงินมันเป็นเงินหมุนมากๆลงทุนในสิ่งที่แบบเราแบบ มันหมุนแล้วติดขัดอ่ะมันมีโอกาสจะเป็นรู้สึกกลัวขาดทุนอยู่เสมอ อันนี้มันก็ทำให้ flow state ของเรามันมันไม่ได้ มันทำให้เรากลุ้มใจทำให้เรานอนไม่หลับได้นะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ถัดไปนะคะสำหรับเรื่องของความรักคนโสดค่ะทีนี้คนโสดเนี่ยสิ่งที่ไพ่แนะนำเนาะคือตัดสินใจถ้าอยากมีแฟนจริงๆต้องตัดสินใจอันดับแรกแล้วก็มีโอกาสนะคะลองหาโอกาสลองเปิดโอกาสให้กับคนต่างชาติต่างภาษาหรือว่ามาจาก connection ไปงานแต่งนะคะไป เรื่องของศาสนาแล้วก็ The Sun ขึ้นมาเนี่ยก็คือเลือกคนที่ชัดเจนแล้วก็มีเป้าหมายที่เป็นเหมือนเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นด้วยหรือว่าเราอะค่ะอาจจะเลือกคนเราต้องมี clear state ของตัวเองอะค่ะว่าความรักแบบไหนที่เราต้องการแต่รู้สึกว่าการที่แบบคนราศีตุลเนี่ยความรักของคนโสดจะดีขึ้นได้หนึ่งตัดสินใจเนาะแล้วก็มองไปในอนาคตว่าอยากมีคนรักแบบไหนเอาให้ชัดเจนเลยแล้วลองหา connection ลองบอกเพื่อนบอกฝูง หรือว่าเป็นลักษณะของไปงานร่วมงานต่างๆเนาะเพราะเราก็แต่งตัวให้ดี The Sun อาจจะเป็นการดูแลเสื้อผ้าหน้า อยากให้แบบเออดูโดดเด่นนะคะมันก็จะดึงดูดความรักที่ดีสำหรับชาวราศีตุลได้นะคะถัดไปค่ะเรื่องของความรักของคนมีคู่นะคะความรักของคนมีคู่สำหรับชาวราศีตุลเนาะสิ่งที่ไพ่ออกมานะคะ Strength ขึ้นมาแปลว่ารักนี้ต้อง control ค่ะรักนี้ต้องมีการปรับการจูนเข้าหากัน มันไม่ใช่แบบปล่อยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเนาะตัวของตัวของ justice ขึ้นมานะคะเป็นการ พูดคุยมีข้อสัญญามีการแบบ เอ่อมีมีข้อตกลงให้กันดีๆคือนอกสอดเนี่ยปกติมันจะหมายถึงการโดนหลอกโดนโกงเนาะมีชู้มีกิ๊กแต่ว่าถ้าเป็นเป็นคำแนะนำอันนี้คงไม่ได้นะไม่มีกิ๊กนะคะแต่อาจจะเป็นลักษณะของการมีเซอร์ไพรส์ให้กันเรื่อยๆนะคะหรือว่าสร้างความแบบทำอะไรที่แบบ อาจจะแอบทำอะไรอย่างเงี้ยทำเรื่องดีๆอ่าทำเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ให้กับตัวเองนะคะให้กับคู่ของตัวเองค่ะแล้วก็ Queen of Wands King of Wands เนี่ยน่าจะต้องเหมือนกับ ทำหา activity ใหม่ๆทำให้ความรักอะค่ะมันแบบโตไปอีกระดับหรือเรียนรู้อะไรไปคู่กันขึ้นมาเนาะจนรู้สึกว่า Queen แล้วก็ King ขึ้นมาพร้อมกันอะค่ะ ในลักษณะของว่าอ่า Queen of Wands แล้วก็ King of Wands ขึ้นมาพร้อมกันอะอาจจะเป็นการทำงานร่วมกันหรือว่าเป็นลักษณะของการมี passion อะไรบางอย่างร่วมกันหากิจกรรมที่ทำร่วมกันแล้วเรียนรู้เติบโตไปร่วมกันแล้วก็Nine of Pentacles ค่ะอาจจะหาเวลาเป็นการแบบเหมือนเอ่อชมนกชมไม้กันบ้างหรือว่ามีความแบบแต่งตัวให้แบบเหมือนกับ สดสวยเลยมากบ้างอะคือดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็มี passion ร่วมกันนะคะแล้วก็ทำเซอร์ไพรส์เนาะก็จะเป็นการรักษา energy ดีๆของคนที่มีคู่ได้ ถัดไปนะคะเรื่องของสุขภาพค่ะสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะอาจจะเป็นการที่คุณนะคะอาจจะต้องออกกำลังกายมากขึ้นวางแผนมากขึ้นแล้วก็เอ่อเอ่อเรียกว่าหา แรงบันดาลใจใหม่ๆหรือว่า ให้เวลาตัวเองอะค่ะไปดูแลสุขภาพเรื่องของแบบดูแลตัวเองบ้างเอ่อหมายถึงว่าเอ่อความสวยความงามเรื่องของเอ่อ คือการ ชีวิตใน routine นะคะอย่าแบบว่าอย่าแบบ เหมือนต้องมี routine ที่แบบ self self love นิดนึงอะค่ะแล้วก็ Eight of Pentacles เนี่ยระวังเรื่องของการแบบนั่งที่เดิมนานๆเนาะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าเราต้องทำทุกอย่างให้มันกลายเป็น routine ของเราให้ได้ค่ะสิ่งสำคัญเนาะเอ่อชาวราศีตุลนะคะต้องแบบเหมือนกับกลับมาดูแลตัวเองเอ่อ self care ตัวเองเนาะแล้วก็ทำให้ทุกอย่างอ่ะมันเป็นเรื่องของ เอ่อเป็นอัตโนมัตินะคะลองทำให้มันเป็นนิสัยดูนะคะมันจะทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นนะคะปรับ balance ของร่างกายนะคะดูแลเคลียร์ energy ความวิตกกังวลต่างๆเนี่ยเรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่บล็อกเราถ้าเราแบบเคลียร์ทุกอย่างได้นะคะความผ่อนคลายในเรื่องของ เอ่อในเรื่องของเอ่อความเครียดลงไปค่ะมันจะทำให้ energy ของคุณเนี่ยดีขึ้นได้นะคะระวังก้มเดิน การอยู่ที่เดิมนานๆออฟฟิศซินโดรมต่างๆด้วยนะคะ ถัดไปนะคะในเรื่องของการทำบุญค่ะอันนี้ตันถามว่าเราทำบุญอะไรแล้วเราจะเฮงเราจะปังเป็นการเสริมบุญให้กับเรานะคะจากหน้าไพ่เนี่ยอาจจะเป็นการที่ให้โอกาสคนนะคะให้โอกาสทำงานก็ได้นะคะหรือว่าให้โอกาสกับคนที่อยู่ห่างไกลนะคะเอ่อเป็นต่างประเทศก็ได้นะคะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเอาความเอาพวกของ แต่รู้สึกถึงการแบบให้โอกาสในการทำงานว่าถ้าเป็นการศึกษาการทำงานต่างๆก็ได้ค่ะแล้วก็ให้ในเรื่องของ เอ่อสิ่งที่เอ่อเป็นความรู้ของเราอะค่ะแชร์ความรู้ธรรมทานต่างๆได้หรือว่าการไปทำทำเรื่องของแบบอาสาในการแบบทำเรื่องของ เอ่องานบุญต่างๆเนาะหรือว่าเป็นลักษณะของการที่แบบช่วยเขาจัดงานอะไรต่างๆก็ได้ค่ะหรือว่ามีงานบุญต่างๆเนาะคุณก็ไปร่วมบุญนะคะจะเป็นการเสริมบุญที่ดีให้กับคุณเอาของที่คุณมีอยู่แล้วไปแชร์กับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะนั้นก็ได้นะคะทำบุญด้วยของน้ำน้ำทำบุญกับคนที่แบบอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะหรือที่ห่างไกลก็จะเป็นการเสริมบุญที่ดีให้กับคุณค่ะแต่อย่างที่บอกมาตลอดเนาะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะมันได้หมดถ้าเราทำบุญเนี่ยขอให้ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยนะคะสุดท้ายนี้ลูกตาลอยากเอ่ออยากให้ทุกคนนะคะเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าสีเสมอแล้วเจอกันวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ